นะเราต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันนะครับเป็นยุคของโลกาภิวัตน์ นะครับนะลูกหลานเราไม่ได้อยู่บ้านนะลูกหลานต้องไปตรากตรำทำงานนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพนะครับอยู่ในนะครับเมืองใหญ่กว่าที่จะได้กลับบ้านมาในแต่ละทีนะครับก็ต้องมีช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับทางวัดนะครับก็เลยมีการปรึกษาหารือมีข้อตกลงกัน อยากจะจัดนะครับงานประจำปีแต่ทีนี้เราจะใช้อะไร ในการที่จะเป็นตัวนะครับเชิดชูว่าวัดเราเนี่ย มีอะไรให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะนอกจากพระประธานในอุโบสถ นะครับซึ่งทุกคนเป็นที่เคารพแน่นอนก็มีแค่ หลวงปู่อุปัชฌาย์ทั้งสองรูปก็คือหลวงปู่จาดและก็หลวงปู่เหลือนะครับจึงได้มีนะครับงานอาจาริยบูชาสองอุปัชฌาย์ผู้ทรงคุณ ในวันนี้นะครับในช่วงต่อไป ก็จะเป็นช่วงที่สองนะครับขอเชิญทุกท่าน นะครับได้รับชม รับฟัง คณะกันตรึม วงปากาโดงซึ่งวันนี้นะครับ มาในชุด กันตรึมประยุกต์ บทเพลงที่จะได้ฟังต่อไปนะครับก็จะเป็นบทเพลง กันตรึมมาแล้วแล้วก็เพลงโอ้ละหนอของน้องพึ่งน้องถั่วพูและก็น้องต้นข้าวขอเสียงดังๆต้อนรับนะครับนักร้องของเรา ดังหน่อยครับขอบพระคุณครับ
ฮิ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  ช้าช้า เนียงแล้วก็โตพรุยจันละวันนึกอันนั้นนออนอยคลูนขึ้นนั่นก็โตพรุยจันละวันนึกอันนั้นนออนอยคลูนเสลันก็ลอนนกปะกระบูนเสลันก็ลอนนกปะกระบูนนึกอานอยคลูนนอเนียงใส ถ้าบ่บองบานเธอเนื้อบองกันละมาเปลี่ยนนิสัย ถ้าบ่บองบานเธอเนื้อเนื้อบองกันละมาเปลี่ยนนิสัยพอสว่างประโดดก็มันเหนื่อยทำไม พอสว่างประโดดก็มันเหนื่อยทำไมมาเปลี่ยนนิสัยอายายเก่งจังปีเดิมถ้าบ่บองบานเธอเนื้อบองกันละบ่แจ้มองความถ้าบ่บองบานเธอเนื้อเนื้อบองกันละบ่แจ้มองความบ่มันเธอลูเหมือนกับมันคำบ่สว่างละอันใหญ่ประจำคุยระนาก็ประดับแต่ขึ้นดอลใสงามถ้าบ่บองบานเธอเนื้อบองกันละจะเคยจะโม ถ้าบ่บองบานเธอเนื้อเนื้อบองกันละจะเคยจะโม ពីមុនលមិនយកមរួពីមុនលមិនយកមរួថាអុយចង់មកទៅព្លាបងបានភើ ហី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 ឆាឆា ឃើញមកមិនទឿនសវងណាមឿនបងក៏មិនចង់របើឃើញមកមិនទឿនសវងណាមឿនបងក៏មិនចង់របើយ៉ាងណាតព្លាបងបានផឹងយ៉ាងណាតព្លាបងបានផរមែវៀនបើអញយាយកេងលែកោថាបើបងបានក្រនើបងកើលមកនឹកមកចងថាបើបងបានក្រនើនើបងកើលមកនឹកមកចងថ្ងៃណាបានភើសវងថ្ងៃណាបានភើសវងថាបើទឿនសវងណាមឿនបង
อ่ะมือซอยิ้มหน่อย
ឃើញមកមិនទឿនបានភើនើមឿនបងក៏មិនចង់របើឃើញមកមិនទឿនបានភើនើនើមឿនបងក៏មិនចង់របើយ៉ាងណាតព្លាបងបានភើយ៉ាងណាតព្លាបងបានភើរមែវៀនបានយាយគេឃើញមកមិនទឿនបានភើនើបទានាងក៏មិនចង់បញ្ឆាតឃើញមកមិនទឿនបានភើនើនើបទានាងក៏មិនចង់បញ្ឆាតសវងហើយក៏មានរបស់មកហ្វាកផសវងក៏មានរបស់មកហ្វាកមិនយอมបញ្ឆាតបើបងមិនសវងនេះសកាលឡមួយសងាយនឹងព្រួយណតងខឹងនេះសកាលឡមួយសងាយនឹងព្រួយណតងខឹងបងមកតព្លាតនសវងបងមកតព្លាតនសវងថាអុយមិនខឹងសវងហើយបានមក
อ่ะซอยดิซอย
เฮ้ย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 เช้าเช้า
ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอละโน โนโน ละโนโนเนียงเอกระมุมบางเอ่ย
จ้าบอ
โอนเมียนปราลึงกระมุมโอนเมียนปราลึง โอนเมียนปราลึงกระมุมโอนเมียนปราลึง กำบัดยันเฮยนะตามสติง กำบัดยันเฮยนะตามสติงยนเฮยกำเมนะตามทางไง กระมุมบางเฮย เนียงเมจะตามบางเคลื่อนบานนะดักใด เนียงเมนะตามบางเคลื่อนบานนะดักใด เนียงเมยนเฮยนะตามทางไง เนียงเมยนเฮยนะตามทางไงทางไงลิงจอเนียงเด็ก กระมุมบางเฮย
โอละนอ นอนอละนอละบางเอ้ยกะโลบางเอ้ย
จาเนียง
บางเนียนว่าปลาลึงกะโลบางเนียนว่าปลาลึง บางเนียนว่าปลาลึงกะโลบางเนียนว่าปลาลึงกำบอดบางเอ้ยมาตามสตึงกำบอดบางเอ้ยมาตามสตึงอ้อยบางแม่นะตามทางไง กะลองบางเอ้ย
ขอบคุณครับ
แม่นะตามมาเนียงเคลื่อนบ้านว่าดักใด
ขอบคุณคร
บองัแม่นะตามมาเนียงเคลื่อนบ้านว่าดักใด
บ
มองแม่ตัวตามทางไง มองแม่ตัวตามมาทางไงทางไงลิงจอลโอนเด กะลองบางเอ้ย
โอละโน โนโน ละโนโนเนียงเอกระมุมบางเฮย
อย่างนาเนาะ
อำเฮยนะเนียงอำกระมุมอำเฮยนะเนียงอำมาอำเฮยนะเนียงอำกระมุมอำเฮยนะเนียงอำเปรียบปุ่นยนเฮยกับลูกประดำเปรียบปุ่นยนเฮยกับลูกประดำถอยอำนะบานบางกระมุมบางเฮย บางดำว่าปูมวยกระมุมมินจันนานบานฉลางบางดำนะปูมวยมินจันนบานฉลางโอ้ยอำยนเฮยหนึ่งบ้านบางโอ้ยอำยนเฮยหนึ่งบ้านบางฉลางปูนรูปคเนียก មុំបាងអើយ
អូឡាណណណលនណលបងអើ
ចានាង
យកឡងបងអើយទូចហើយបងអាទូចកឡងទូចហើយបងអាទូចទូចហើយបងអាទូចកឡងទូចហើយបងអាទូចនាងសូមមកបដោរពូជនាងសូមមកបដោរពូជពូជបងថនមស្រីកឡងបងអើយ ถนอมปูราเตถนอมเตียงแสวตามมาไรถนอมปูราเตถนอมเตียงแสวตามมาไรปูดบองถนอมสรยปูดบองถนอมสรยถนอมเตียใจเนียงทองกันลองบองเอ่ย
โอละโนโนโนละโนโนเนียงเอ้ยกระมุมเนียงเอ้ย ตูเชยนะเนียงตูกระมุมตูเชยนะโอนตู
จ้าจ้า
ตูเชยนะเนียงตูกระมุมตูเชยนะเนียงตู บางสมอยู่เฮยประโดรปู บางสมอยู่เฮยประโดรปูจนเฮยปูเนียงชนะประได กระมุมบางเฮย ชนะปูจราเตชนะเตียงเสวตัมไรชนะปูจราเตชนะเตียงเสนตัมไร ปูเนียงอยู่เลยชนะประได ปูเนียงอยู่เลยชนะประไดอยู่เลยชนะเจกประบางพางกระมุมบางเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอละนอนอนอลันนอละบองเอ้
จาเนียง
ย กะลองบองเอ้ย อำเฮยนะบองอำกะลออำเฮยนะบองอำอำเฮยนะบองอำกะลออำเฮยนะบองอำจ้าจ้าก็เกินประดำจ้าจ้าก็เกินประดำมาอ้อยบองอำก็บ้านนี้ กะลองบองเอ้ย เนียงอำก็ปูมวยมันเกินก็บ้านละฉลองเนียงอำก็ปูมวยมันเกินก็บ้านฉลองอ้อยอำบองบ้านละเนียงอ้อยอำบองบ้านละเนียงฉลองมาโมนรงคณี
ขอบคุณครับ
กะลองบองเอ้ย
អូឡាណូណូណូឡាណូណូនាងអើយក្រមុំបងអើយ នឹកលងមកស្រូណក្រមុំនឹកលើងមកស្រូណងអានឹកលើងមកស្រូណងនឹកលើងមកស្រូណងអាពីកាយលើចដើមលុបងាពីកាយលើចដើមលុបបងមិនចង់បានយាយក្រមុំបងអើយ បងចង់វតេដេងរូនីលវនីងដីបងចង់វតេដេងរូនីលវនីងដីបងមិនចង់យល់ហើយបានយាយបងមិនចង់យល់ហើយបានយាយខ្លាចស្រីនាងអ៊ីលគីក្រមុំបងអើយ
អូឡាណាណណណណណបងអើយកន្លងបងអើយនឹកឡើងមកស្រណងកន្លងនឹកឡើងមកស្រណងនឹកឡើងមកស្រណងកន្លងនឹកឡើងមកស្រណងពីកាបងអើយបើដើមដងពីកាបងអើយបើដើមដងស្រីមិនចង់បានយាយកន្លងបងអើយ នឹកឡើងមកតែដេកដេកលនីលវនង។